สวัสดีครับสำหรับในคอนเทนต์นี้เราจะมาทดลองลบพื้นหลังในภาพถ่าย โดยใช้ความสามารถของ AI หรือเครื่องมือลบพื้นหลังอัตโนมัติใน Photoshop กันนะครับ ซึ่งในเวอร์ชัน 2025 ก็คือเครื่องมือที่มีชื่อว่า Remove Background เครื่องมือตัวนี้ปกติจะปรากฏขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าหาไม่เจอหรือว่าถูกปิดการใช้งานก็สามารถที่จะไปเรียกมาใช้ได้จากเมนู Windows แล้วก็ไปที่ Contextual Taskbar ภาพต้นฉบับถูกถ่ายมาเป็นภาพแบบหลังขาว โดยใช้แผ่นโฟมิก้า แต่ด้วยความที่ใช้งานมาเป็นระยะเวลาพอสมควรก็ค่อนข้างที่จะมีริ้วรอยแล้วก็ความสกปรกอยู่พอสมควรนะครับ เช่น บริเวณนี้ บริเวณนี้ หรือบริเวณนี้นะครับ ก่อนจะลบพื้นหลังผมจะสร้าง layer ที่มีลักษณะเป็นพื้นหลังแบบสีทึบขึ้นมา1 layer นะครับ ก็จะไปที่ถาดเครื่องมือ layer ไปที่ปุ่ม create new fill แล้วก็จะเลือกไปที่ solid color จะใช้ประมาณสีเขียวๆ กดปุ่มโอเค ตอนนี้ก็จะมี layer Fill Color 1 ปรากฏขึ้นมานะครับ เดี๋ยวกลับไปเลือกที่ layer Picture ที่ได้เตรียมภาพต้นฉบับไว้ แล้วก็กลับไปที่ Contextual Bar แล้วคลิกไปที่ Remove Background ครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าดูผลงานก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว อาจจะได้มาเก็บตกพื้นที่ขอบขอบบ้างเล็กน้อย เช่นบริเวณแถวๆตรงนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ Lasso Tool เพื่อเลือกพื้นที่ แล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการหรือส่วนที่เครื่องมืออัตโนมัติยังลบไม่เรียบร้อยออกไป จริงๆ การลบตรงนี้สามารถใช้เครื่องมืออื่นๆที่คุ้นเคยได้ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ จากตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาชิ้นงานนี้ไปตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็ไปใช้งานหรืออาจจะเปลี่ยนสีแบ็กกราวด์ให้เป็นสีขาว ก็จะได้ภาพที่มีลักษณะเป็นภาพแบบ die-cut หรือ Isolate บนพื้นหลังสีขาว ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ